สวัสดีค่ะ สมพรทาโร่ค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ วันนี้เรามาดู รอนดอมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ไพ่ให้ไพ่เขาเล่าเรื่องนะคะ วันนี้นะคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณก่อน โอ้พลังงานของคุณ คุณมีความร่ำรวยมั่งคั่ง มีความมั่นคงในการเงินของคุณแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะได้อาจจะ มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้นะคะ หรือคนที่จะเข้ามาก็เป็นสายเปย์ อืม อืม พลังงานของคุณวันนี้แปดถ้วย คุณก็ ยินดีอยู่ดี คุณเตรียมพร้อมจะเดินทางไปทำงาน ที่ใหม่ๆหรือเปล่าคะ เดินทางไปต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดินทางไปทำงานอย่างนี้นะคะแปดถ้วยบ่งบอกว่าการเดินเดินทาง อืม ช่วงนี้คุณจะเก็บตัว วางแผน เตรียมตัวเดินทางไปทำงานอย่างนี้นะคะ พลังงานของคุณวันนี้นะคะ แต่ ใบแรกก็ ความร่ำรวยมั่งคั่ง มาแล้วนะคะ พลังงานของคุณ จิตคุณเบาสบายแล้วนะคะ คุณได้พักผ่อนเดินทางไปพักผ่อนก็ได้นะคะ มาดูไพ่เขาจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะ ขออภัยนะคะ พลังงานวันนี้มีใครสักคนคุณดิวคุณคบกับชาวต่างชาติหรือเปล่าคะขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขารักคุณนะคะ ขอให้เขาได้รักคุณก็พอแล้วนะคะแล้วเด็กก็คุณก็ได้อายุน้อยกว่าคุณหรืออายุมากกว่าคุณนะคะหรือเท่ากันกับคุณนะคะ เขาปิดกั้นตนเองเขาคิดถึงคุณมากนะคะช่วงนี้นะคะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า อารมณ์อารมณ์อารมณ์ประมาณว่าคลั่งรักคุณนะคะหลงแบบคุณเป็นโลกทั้งใบให้เขานะคะมองคิดถึงคุณทีไรแบบ ไม่ว่าเขาจะทำงานหนักแค่ไหน คุณก็ไปกับเขาทุกหนทุกแห่งนะคะเนี่ยค่ะเพราะว่าตัวตนของเขาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎ ธาตุ อืม มาครบทุกธาตุเลยนะคะวันนี้นะคะขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขามีใครสักคนคิดถึงคุณโหยหาคุณเครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับปิดกั้นตนเองมุ่งหน้ามุ่งตาเดินทางแสวงหาจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ เอ่อตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วนะคะเป็นคนที่แบบว่าใจบุญใจดีมีเมตตานะคะเขาเห็นคุณเหมือนกันนะคะใจบุญใจดีมีเมตตาชอบทำบุญอย่างนี้นะคะ ไพ่แบบว่าเทพแห่งความเมตตาออกคุณเป็นโลกทั้งใบให้เขานะคะ The World แล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเขามากเขาอยากจะทำลายกำแพงคุณว่าว่าทำไมคุณเข้าถึงยากก็ได้นะคะ ถ้าชาวต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ The Emperor ขึ้นมา ไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลกเมื่อถึงเวลาคุณก็เจอกันอยู่ดีนะคะเพราะว่า ธรรมะจัดสรรอยู่แล้วนะคะแล้วก็สีผิวแตกต่างกันก็ได้นะคะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ มีคนลุ่มหลงเสน่หาคุณมากกว่าหนึ่งนะคะถ้าคนโสดนะคะถ้าคุณคบหาดูใจกันถ้า พูดคุยกันกับชาวต่างชาติอยู่แล้วนะคะแต่ยังไม่มีสถานะเขาก็รักคุณนะคะเพราะว่าคุณเข้าถึงยากแล้วก็มีเสน่ห์ไม่ว่าคุณอยู่จุดไหนเดินทางไปไหนมาไหนจุดเด่นของคุณคือออร่าความร่าเริงความเฮฮาปาร์ตี้ของคุณนั่นแหละค่ะเขาอยากจะ คุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดเขาปรารถนาอยากจะได้คุณเหลือเกินถ้าคุณยิ่งแบบว่าคบหาดูใจกันมาสักพักเขายิ่งแบบลุ่มหลงคุณนะคะหรือบางคนก็ยังยังไม่ได้เจอหน้ากันอย่างนี้ก็ได้นะคะคุณเป็นโลกทั้งใบให้เขาแล้วนะคะเนี่ยค่ะมีสีสันมีชีวิตชีวา The World ใบนี้คือบ่งบอกว่าคุณคุณแซ่บอะเห็นไหมคะถ้ายิ่งคุณแบบว่ามีสิบแปดบวก คุณแบบว่า <coughs> ชาวต่างชาติจะเด่นนะคะ The Emperor The The World ออกมาแล้วก็เด็กถือไม้เท้า อืม เอ่อคุณเป็นราชินีเหรียญ อยู่อยู่แบบสวยๆหล่อๆแบบสง่ามากนะเป็นคนมีความสามารถแล้วคุณจะดึงดูดคนมีความสามารถ เข้ามาก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะเจอกันสายงานก็ได้นะคะคุณเข้าถึงยากคุณยากจริงๆเนี่ยเป็นราชินีดาบคุณไม่เปิดใจก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะเขาถึงแบบจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้แบบว่าเข้าถึงคุณเพื่อเพื่อจะให้ครอบครองหัวใจคุณอย่างนี้นะคะ เขาไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็จะเอาด้วยกลนะคะพลังงานของเขาเขาอาจจะแบบเป็นคนที่แบบเสียสละ อยากทำทุกอย่างอยากจะ support อยากจะทุ่มเท ให้คุณแบบมีความสุข อืมเขารักคุณแบบรักแบบอืมอยากจะลงเอยจดทะเบียน ไพ่แต่งงานก็ออกมานะคะสามถ้วยนะคะการเฉลิมฉลองการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้มีใครสักคนอยากเปิด เผยตัวตนว่าเขาคบคุณเขาเขาเขาคบหาดูใจกับคุณก็ได้นะคะสังเกตดูถ้าสมมติว่าเขาคบหาดูใจกันอยู่กับคุณนะคะ ไม่ว่า คนในกลุ่มของคุณในองค์กรของคุณไม่ว่าที่ไหน ทางโซเชียลก็ได้นะคะเขาจะพยายามไปบอกเขาเหล่านั้นว่าคุณกับเขาคบกัน ลองสังเกตดูนะคะเพื่อนของคุณหายไป ไม่ว่าเป็นผู้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเพื่อนของคุณหายไปหายไปทีละคนทีละคนเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า อ่าเกิดอาการแบบ อืม เกิดอาการแบบไม่ไม่ให้ใครมายุ่งคนของเขานะคะชาวต่างชาติจะเด่น การแต่งงานพูดคุยกันการแต่งงานมีมีพลังงาน มีใครสักคนอยากพูดคุยเรื่องการแต่งงานจดทะเบียน มีสักขีพยานนะคะ มีใครสักคนจะ take action แล้วนะคะ อืม ให้ความยุติธรรมกับคุณเขาอาจจะช่วยเหลือคุณอยู่ ลับๆก็ได้นะคะเขาไม่อยากจะเปิดเผยนะคะ ว่าเขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้นะคะเขาเป็นคนใจบุญใจดีมีเมตตา คุณหรืออาจคุณจะมีผู้ใหญ่เมตตาคุณอยู่ลับๆอยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะท่านเมตตาท่านสงสารท่านอยากจะช่วยเหลือ support คุณเพราะคุณเป็นคนดีนะคะผลงานของคุณด้วยนะคะคุณยืนหยัดแบบว่าคุณตั้งใจ ท่านก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนอกจากตัวของคุณเองนะคะท่านคอยแบบ จะเปิดเผยตัวตนของตนเองก็ ยังไงอยู่กลัว คนแบบกล่าวหาอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยเหลือคุณอยู่ขอให้คุณคิดดีทำดีพูดดีคุณยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองทำงานแบบว่าซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมุ่งมั่นตั้งใจทำทำงาน เพราะผลงานของคุณนะคะ โดดเด่นมากนะคะ เป็น The World เป็นที่รู้จักของคนทุกๆองค์กรอย่างนี้นะคะ มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมคุณอยู่ นั่นแหละค่ะ มีใครสักคนจะ take action รอไม่ไหวแล้วนะคะ คนโสดมากกว่าหนึ่งคนนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ คนโสดค่ะ อืม แล้วจะคุณจะมีแรงดึงดูดคนเดิมๆเก่าๆกลับมาด้วยนะคะ เพราะว่าหกถ้วยออกมา ดวงคุณมีคนอุปถัมภ์จริงๆนะคะ ถูกโฉลกกับคนอายุน้อยกว่า หรือคุณอาจจะเดินทางไปทำบุญที่ไหนสักแห่ง แล้วก็ไปเจอเขาคนนั้นนะคะ ธรรมะจัดสรร อืม นั่นแหละค่ะ บางคนบางบางคนก็ไม่รอคนเก่าแล้วนะคะ บางคนถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กันคนเก่าก็จะกลับมา ถ้าคุณยังรอคอยเขา ถ้าคุณยังคิดว่าคุณไม่เอาแล้วคนเก่า คุณก็มุกอ่อนเดินหน้าต่อไป เข้าไปถึงไหนถึงไหนแล้วคุณก็ไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ชาวต่างชาตินะคะ คนเขาอยากจะลงเอยพูดคุยกับคุณถึงขั้นแต่งงาน The World แล้วรักคุณ แล้วอายุน้อยกว่าคุณ <coughs> แตกต่างกันมากนะคะ แต่เป็นคนที่เขาเห็นคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ใจบุญใจดีกับทุกคน ใจดีมากนะคะ หกเหรียญหกถ้วยออกมาติดกัน อืม แล้วคนเป็นคนเข้าถึงยาก อืม อืม The Lover ตัวแปรคือรักคุณนะคะ วันนี้มีพลังงานไม่ว่า อยู่ซีกไหนของโลกนะคะ เขารักคุณยังไงก็จะมีพลังงาน take action นะคะ พลังงานวันนี้นะคะ สถานะไม่ชัดเจนหรือคนโสดนะคะ จะมีใครเปิดเผยตัวตนว่าเขารักคุณ เขาชอบคุณ หรือจะพาคุณออกเดทนัดนัดสังสรรค์ เฮฮาปาร์ตี้ ทานข้าวอย่างนี้นะคะ เจอญาติผู้ใหญ่เขา กลุ่มเพื่อนของเขาอย่างนี้นะคะ เปิดเผยตัวตนของคุณกับเขาว่าคุณกับเขาคบกันอย่างนี้นะคะ มีสักขีพยานอาจจะถึงขั้นมั่นหมายกันก็ได้นะคะ มั่นหมายกันก่อนแล้วค่อย คบหาดูใจกัน ก็จะมีใครหลายๆคนละค่ะ จะ เป็นทุกข์ เสียดายคุณนะคะ เพราะคุณถ้าคุณได้ลงเอยกับใครสักคนคนนี้นะคะ ชาวต่างชาติจะเด่นแล้วเขาก็จะพูด ไม่ยอมปล่อยคุณให้ <coughs> ขออภัยนะคะ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือไปหรอกค่ะ เพราะว่าเขารักคุณ อืม พลังงานของเขาวันนี้นะคะ ขอดู กราบขออภัย ขอดูความรู้สึกของเขา ตอนนี้กับคุณ โอ้ยทั้งรักทั้งหึงทั้งหวง ไม่ยอมปล่อยหรอกค่ะ ของของเขาบนหัวสมองของเขาบนหัวใจเขาอย่างนี้คิดถึงแต่วนเวียนแต่คืนนะคะ ยังแบบเสียดายกอดรัดของของเขาอย่างนี้นะคะ เขาไม่ยอมปล่อยยิ่งคุณแบบมี สิบแปดบวกกันแล้วนะคะ เขายิ่งลุ่มหลงคุณรักคุณมาก รักรักทั้งที่จะทั้งที่แบบไม่ไม่คิดว่าจะรักคุณคนได้ขนาดนี้นะคะ พอมาเจอคุณนะคะ คุณมีเสน่ห์จริงๆนะคะ เสน่ห์ไม่รูปร่างหน้าตา ถ้ายิ่งได้สัมผัสรูปร่างหน้าตาคุณ ร่างกายคุณคุณ เขาก็ไม่เอ่อเขาก็ยิ่งแบบว่าแสดงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือหรอกค่ะ รักคุณ รักเหลือเกิน แล้วเขาก็จะเอาชนะใจคุณด้วย คุณมีกำแพง เพราะคุณตั้งกำแพงตั้งเป้าไว้สูงว่าคุณถ้าคบคนไหนถ้าไม่จริงใจหรือไม่ไม่สเปคคุณนะคะ คุณก็จะไม่เปิดใจอย่างนี้นะคะ เขาคนนี้ค่อนข้างจะดื้อจะเอาแต่ใจอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้อย่างนี้นะคะ ของของเขา อ่ายิ่งคุณแบบว่า คบหาดูใจกันมาสักพักเนี่ย เขาไม่ปล่อยคุณให้หลุดมือหรอกค่ะ อืม แล้วอนาคตใกล้ๆนี้ยังไงคะ คุณกับเขา โอ้โห อนาคตใกล้ๆ ย้ำนะคะ สี่ไม้เท้า ไม่ต้อง อะไรมากมายแล้วไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วนะคะ สี่ไม้เท้าตัวแทนกับสิบ สิบถ้วยสิบเหรียญบ่งบอกความมั่นคง คุณเขาได้เลือกคุณแล้วนะคะ เขาอยากจะ เขาคิดไว้เขาอยากจะถึงมั่นหมายแต่งงานมีจดทะเบียนกันนะคะ ไพ่ออกมาย้ำ คุณมีโอกาสได้แต่งงานกับเขาคนนี้นะคะ จะมีการพูดคุย The World นี่คือต่างชาติ The Emperor แล้วก็ สีผิวเนี่ย มีใครอกหักเพราะรักคุณนะคะ ได้เข้าวิวาห์แน่นอน มีการให้เพื่อนช่วยอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตเห็นไหมคะ คู่ชีวิตของคุณ โอเค ประมาณนี้ล่ะค่ะ เขาคนนี้คือคู่ชีวิตของคุณ ไม่มีอะไรบังเอิญที่เขาได้มาเจอกันกับคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคู่กันกับเขา คนสองคนมาเจอกัน ไม่ว่าอยู่ซีกไหนของโลกอย่างที่เก๋ว่านะคะ แต่ละ แต่ละ นั่นนะคะ คือเนี่ยค่ะ สี่ไม้เท้าสองถ้วยออกมา อืม สี่เหรียญออกมา The World ออกมา ไม่ยอมปล่อยคุณให้หลุดมือหรอกค่ะ <coughs> เขาก็คงคิดนะคะว่าไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณกับเขามาเจอกัน แล้วก็ คนสองคนมาเจอกันอย่างนี้นะคะ เขาคิดว่าเขาเป็น คุณเป็นคู่กันกับเขา แล้วที่สำคัญเขารักคุณลุ่มหลงคุณ อยากจะถึงแบบว่าลงเอยอยู่กินด้วยกัน คุณก็เหมือนบ้านเหมือนแบบโลกทั้งใบให้เขาเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คอยเต็มเติมเต็มให้เขามีสีมีสัน ให้ชีวิตชีวิตเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณ เพราะคุณเป็น The World สีสันคุณนะคะ สดใสร่าเริงสดใสจริงๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้คุณคุณนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ